สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเล่นคลิป pickacard ของแม่หมอลิลลี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ก็คือเขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ฉบับอัปเดต เดี๋ยวมาอัปเดตกันดีกว่าว่าคนที่คุณมาถามถึงตอนเนี้ยเขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะ rate เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงตอนเนี้ยเขารู้สึกชอบคุณแค่ไหนแล้วเนาะโอเคค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คลิป pickacard คลิปนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม กองไพ่เนาะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ความหมายของไพ่นะคะ ไม่มีผลต่อคำทำนายนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงรวม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าไม่ตรงเลยก็ให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าซีเรียสเนาะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ดวงคุณ แต่ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอลิลลี่นะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ Add Line ไอ ดี มาสอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอได้นะคะ แม่หมอใส่ ไลน์ ไอ ดี ไว้ในรายละเอียดของทุกๆคลิปแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Device Tarot by แม่หมอลิลลี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะแล้วก็ตอนนี้แม่หมอมี ไอ จี แล้วนะคะ ไปเล่นกันได้นะคะ เป็นคลิป pickacard แบบข้อความนะคะ ก็สามารถกดติดตามนะคะ รายละเอียดแม่หมอใส่ในตรงช่องชุมชนนะคะ ลองเอ่อกดที่ชื่อแม่หมอดูนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดการของ ไอ จี ไว้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะใส่เวลาไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ สามารถเลื่อนเวลาไปที่เวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลยค่ะโอเคค่ะ เราไปกันที่กองไพ่ของคุณได้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณจะตรงกับกองที่หนึ่งหรือเปล่านะ ถ้าตรงถ้าใช่ใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้ากองที่หนึ่งไม่ใกล้เคียงเลย แม่หมอแนะนำให้ลองไปฟังกองอื่นๆนะคะ และเลือกกองที่คิดว่าใกล้เคียงที่สุดโอเคค่ะ ก่อนอื่นมาเช็คพลังงานของชาวกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ในหัวข้อเรื่องวันนี้ เขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์ ฉบับอัปเดตนะคะอืม แปดถ้วยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า จะเดินหน้าก็ลำบากนะคะ จะจะหันหลังก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ายังตัดใจไม่ได้นะคะ แต่ว่าโอกาสมันก็ค่อนข้างที่จะยังไงอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง คือคุณอาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนก็ได้นะคะ อยากจะเลิกแต่เลิกไม่ได้สักที พอเป็นคนนี้มันยังตัดใจไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นความรู้สึกรักที่มันไม่ค่อยแบบ happy enjoy เท่าไหร่เนาะ อืม คุณกับเขาอาจจะเคยนะคะ มีความรักที่แบบดีมากๆมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนว่ามันไม่ใช่ คุณยังจดจำความรู้สึกดีๆที่เขามีกับคุณได้อย่างดีนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคาดหวังว่าอยากจะมีความรักที่มันสมบูรณ์ มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะแต่งงานอะไรประมาณนี้ อืมใบที่สามนะคะ The Hermit ช่วงนี้นะคะ คุณกับเขาว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน เงียบๆใส่กันไปนะคะ อืม เงียบใส่จนแบบต้องหันหลังเหมือนกันเนาะ มันเคยดีมากๆใช่ไหมคะ อืม The Hierophant นะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ก็ยังมีความเชื่อนะคะ ยึดมั่นในความดีอยู่นะคะ ว่าสักวันหนึ่งคุณจะเจอความรักดีๆนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ อืม ไปมูไปขอมาเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ส่วนมากคุณจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ เป็นสายแบบชอบไปวัดไปวา ชอบแบบบริจาคของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Page of Cups นะคะ ก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีโอกาสนะคะ เขาก็อาจจะกลับมาขอโทษคุณก็ได้เนาะ อ่า หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีโอกาสนะคะที่จะไปต่อ แต่ว่าตอนนี้มันมีการเงียบๆหายๆกันไปนะคะ แต่คุณยังเชื่อและก็ยังไม่ได้ตัดใจซะทีเดียวนะสำหรับกองที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ The Tower นะคะ อืม การหายไปของเขานะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ หรือเขารู้สึกอยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนไปค่ะแม่หมอ อืม แบบเมื่อก่อนมันเคยดีมากๆเลย โดยคุณที่ โดยคุณเองก็ไม่รู้สาเหตุการเปลี่ยนไปของเขานะคะ แต่ว่าคุณไม่เคยคิดมาก่อนว่า เออ ความสัมพันธ์นี้มันจะแย่ลงนะ เมื่อ เมื่อก่อนมันดีมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนน่ะคุณกับเขาอะแบบ คือสิบถ้วยสิบเหรียญน่ะ เหมือนคาดหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์เนี้ยไปเดทกันไปเที่ยวด้วยกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยเลยค่ะแม่หมอ แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปอ่ะ อืม การที่เขาหายไปนะคะ อาจจะหมายความว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเส้นทางที่เขารู้สึกให้ความสำคัญ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ อืม ตอนนี้อาจจะยุ่งเรื่องงานมากๆนะคะ หรืออาจจะได้รับโอกาสในเรื่องงาน ก็เลยอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาคนนี้ก็อาจจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง หรือยังไม่พร้อมในการผูกมัดนะคะ อืม พลังงานนะคะของเขาจริงๆแล้วอะจะพูดในหมายความว่าเขาอาจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินนะคะ แล้วช่วงนี้เขาอาจจะงานยุ่งมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจะผูกมัดในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าชอบคุณไหม ก็ชอบคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีความแบบ เออ เป็นคนดีอะค่ะ ดีกับเขามากๆด้วยเนาะ โอเค ถ้าพลังงานตรงหรือใกล้เคียงเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าเขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แม่หมอจะเปิดห้าใบนะ อืม เขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ในด้านรูปลักษณ์อะค่ะ บอกเลยว่าให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ เพราะคุณแบบมีทั้ง เก้า เหรียญและก็ Devil อะ คนนี้คอยส่องคุณมานานมากๆแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ เขาชอบมองคุณชอบส่องคุณมากๆนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลานานมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าชอบมากไหม เอาเป็นว่า สิบ เต็ม สิบ นะคะ แต่ความชอบเนี้ยมันมี เอ่อ เงื่อนไขอยู่ที่ว่าเขายังไม่พร้อมในเวลานี้เนาะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณให้นะคะ บางทีอะชอบมากแล้วยังไง <laughs> เนาะ ชอบแล้วแต่ว่า เออ ก็ยังแค่เฝ้าๆดูๆ เออ ก็ชอบอะ แต่ว่าโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า อืม ประมาณนั้นเลยกองที่หนึ่ง I would do anything for you เขารู้สึกว่าเขาอยากสร้างความมั่นคง เออ อาจจะเป็น อืม อาจจะแปลได้ว่าเขาอยากจะสร้างความมั่นคงในชีวิตก่อนนะคะ ถึงจะ เอ่อ ไปเริ่มต้นกับคุณได้อะ I'm too afraid to talk to you แต่เขาไม่กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆนะคะ Now is not the time ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆด้วยนะคะ เขาเองยังไม่พร้อมนะ แต่ว่าเขาก็ชอบคุณมากๆ You are so very special คือคุณอ่ะเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขานะคะ แต่อย่างที่บอกละค่ะ เวลาเนี้ยเขายังไม่พร้อมนะคะ อืม ตัวเขาเองอยากจะสร้างความมั่นคงหรือโฟกัสเรื่องกับเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้คุณกับเขาไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะ โอเคค่ะ คำทำนายกองที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สอง ก่อนที่เราจะไปเช็คคำทำนายในวันนี้นะคะ เขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์ฉบับอัปเดตนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณและเขาคนที่คุณมาถามถึงก่อนนะคะ ว่าพลังงานตรงหรือใช่ใกล้เคียงกับกองของคุณหรือเปล่า ถ้ากองที่สองไม่ใช่นะ แม่หมอแนะนำให้ลองไปฟังกองอื่นๆนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าใกล้เคียงที่สุดนะ โอเค เรามาเช็คพลังงาน ของคุณกันก่อนเลยนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ใบแรกนะคะเป็น The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเอ่อให้คำแนะนำกับผู้อื่น หรือว่ามีคนมาปรึกษา ขอคำแนะนำจากคุณเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ทั้งฉลาดในเรื่องของการเรียน การศึกษา การทำงาน แล้วก็ฉลาดในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะมีเป็นอาชีพแบบเอ่อเป็นโค้ช เป็นที่ปรึกษา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องต่างๆ ซึ่งมีความรู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ใบที่สองนะคะ คุณเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะ อืม ชอบทำอะไรแบบ เออ เริ่มใหม่ได้เสมอด้วยนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้คิด หรือมีคนเข้ามาทำให้คิดแหละ เออ มีการเริ่มต้นพูดพูดคุยเกิดขึ้นนะคะ ชาวกองที่สองน่าจะมาถามถึงคนที่กำลังคุยอยู่เริ่มต้นคุยนะคะ อืม เขาคนนี้นะคะก็เป็นคนที่ เอ่อ อาจจะเจอจากการงานหรือมีการงานที่ดีนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของ บุคลิกเขาค่อนข้างจะทำงานเก่ง แล้วก็ดูดี smart นะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันจากเรื่องการงานที่ทำงานหรือ เกี่ยวข้องกับการงานนี่แหละ เออ มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ บางพลังงานก็คืออาจจะเจอ อาจจะเจอผ่านโลกออนไลน์ก็จริงนะคะ แต่ว่าส่วนมากคุณกับเขาอาจจะคุยกันเรื่องการงานก็ได้เนาะ อ่ะ เพราะว่ามันยังไม่มีลักษณะของการที่แบบ สวีทวิดวิวแต่มันมีการพูดคุยเกิดขึ้น อ่า อาจจะคุยกันบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ The Emperor นะคะ เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่ค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะสูงกว่าคุณหรือเท่ากันนะคะ เขาบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมี power นะคะ อาจจะมีตำแหน่งที่สูงนะคะ หรือมีศักยภาพนะคะ ในเรื่องของการชีวิต การใช้ชีวิตและการทำงานนะคะ The Emperor เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบนำนะ ชอบ control ว่างั้นนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เอ่อเป็น Hierophant เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคนนี้อาจจะชอบทำบุญแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ เป็นคนที่เอ่อไม่ทำผิดศีลนะ เออ แล้วก็เป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่รับผิดชอบนะคะ เอาเป็นว่าเป็นคนดีคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะค่อนข้างจะสูง อืม The Lover นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็อาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ เออ คือไพ่ Hierophant มานะคะ บอกได้เลยว่าคนคนเนี้ยจะเป็นคนที่ไม่ยอมคบซ้อนนะคะ เออ เพราะว่าคู่กับ The Lover เขาเป็นคนที่ซีเรียสในเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างนี้มากๆ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วอะเขาจะไม่ยุ่งนะ เออ หรือว่าถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเขาก็จะไม่ยุ่งกับใครคนคนนี้ อืม The Empress นะคะ มีความเป็นคู่กับคุณสูงมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าตั้งแต่แรกพบหรือคุยกับคุณอะมันมีความแมทแมทกันในเรื่องของทัศนคติเนี่ยค่ะ เหมือนคนเลเวลเดียวกันน่ะ คุยกันเรื่องงานแล้วมันแบบโอ้โห เธอกับฉันคิดคล้ายๆกันเลยอะมันเข้ากันมากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกแบบ เจาะจงว่าเออเธอเป็นแฟนฉันแน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอะเริ่มต้นด้วยดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีพร้อมมีเสน่ห์ด้วยนะคะ และค่อนข้างแมทกับเขาอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า ถ้าจากหน้าไพ่นี่คือรู้สึกได้เลยว่าชอบนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทาโร่นะคะว่าเขาคนนี้ค่ะ คนที่คุณมาถามถึงอะ ชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเรื่องระยะทางมาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าความห่างกันในเรื่องของวัยก็เป็นได้นะ อืม แต่ว่าเขาชอบคุณนะคะ เอาเป็นว่าชอบอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ยังมีความลังเล เพราะมันมีความแตกต่างอยู่นะคะ แต่ว่าจะเดินหน้าสานสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เพราะคุณแบบ เนี่ย คุณกับเขาแมทกันจริงๆแหละ มีความเจอกันในเรื่องที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าคุยกันแล้วเรื่องมีทัศนคติในเรื่องงานในเรื่องของอนาคตที่ค่อนข้างแมทกันนะคะแม่หมอจะบอกว่าเขาอะชอบคุณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ายังมีความลังเลอยู่ เพราะว่ายังรู้สึกว่ายังรู้จักกันไม่มากพอ เพราะมันเป็นหนึ่งดาบสาม อ่ะ มันเป็นหนึ่ง หนึ่งไม้เท้าสามไม้เท้าเนาะ อาจจะยังพูดคุยกันไม่เยอะ แต่ว่ามีแนวโน้มทิศทางที่จะเพิ่มการสื่อสารมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณนะคะ My life start when I met you คุณอาจจะเป็นคนแรกที่ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ คุณแมทมากนะ คุณ มีโอกาสเป็นคู่ กับเขามากๆ และเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะ I want to get you drunk นะ บางทีก็อาจจะอยากมอมเหล้าคุณคิด สิบแปด บวกบ้าง Seek professional advice นะคะ เขาคนนี้เป็นคนค่อนข้างจริงจังซีเรียส เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เขาก็อยากจะดูคุณไปเรื่อยๆนะคะ บางทีก็ไปปรึกษาคนที่เขาสนิทด้วยก็มีนะ เออ ไปสุดท้าย do you ever even care นะคะ เขาถามว่าคุณเคยแคร์เขาบ้างไหม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอะค่อนข้างจะมีฟอร์มนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือคุยกันเรื่องงานเป็นหลัก มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แสดงความรู้สึกออกไปนะคะ เขาก็เลยถามคุณว่าคุณแคร์เขาบ้างหรือเปล่านะคะ โอเค สำหรับคำทำนายกองที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่ยืดยาวมากนะคะ เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบฟังคลิปยาวๆมากเท่าไหร่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ เขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของชาวกองที่สามก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณจะตรงจะใช่กับกองที่สามหรือเปล่านะ ถ้าตรงถ้าใช่ใกล้เคียงไปฟังคำทำนายกันต่อ แต่ถ้ากองที่สามไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยแม่หมอแนะนำให้ลองไปฟังกองอื่นๆนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คิดว่าใกล้เคียงมากที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของชาวกองที่สามกันก่อนเลยค่ะ อืมใบแรกนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มาใดๆนะคะ หรือคุณมาถามถึงคนที่เพิ่งจบกันไปก็ได้นะ อืม แต่ว่าคุณผ่านขั้นตอนการเยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเพิ่งอกหักก็ได้นะคะ แต่คุณเป็นคนที่เยียวยาตัวเองได้เก่งนะคะ ไม่ฟูมฟายค่ะ แบบเดี๋ยวปล่อยให้หายเอง เดี๋ยวฉันรักษาตัวเองได้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ move on ไปได้ไวนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ จบจากความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค ฉันเริ่มใหม่ก็ได้จ้ะ อกหักจากคนเนี้ย เดี๋ยวคนใหม่ก็อาจจะแซ่บกว่าเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนแนวแนวนี้เลยนะ ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะ อืม คุณเป็นคนที่แบบอะไรที่ไม่ใช่นะคะ ก็จะไม่ฝืนนะคะ ก็ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ชัดเจนกับตัวเองว่าต้องการอะไรนะคะ แม่หมอชอบฟีลพลังงานของกองที่สามจังเลย เออนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ หน้าตาดีนะคะ ทำงานเก่งนะคะ เซลล์มากๆ บอกเลยว่าชอบมากๆเลย พลังงานของชาวกองที่สามนะมันเด็ดเดี่ยวนะคะ ถึงแม้คุณนะคะ จะเพิ่งผิดหวังอะไรก็ตามนะคะ คุณรู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องผ่านไป และพร้อมเริ่มใหม่เสมอ แถมชัดเจนในความต้องการของตัวเอง และก็รักตัวเองมากๆ ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ใบแรกนะคะ เขาก็ดูสดใสดีนะคะ ช่วงนี้การงานก้าวหน้านะคะ แต่ว่าบางเรื่องก็แอบเครียดนะคะ การงานดีก็จริงนะคะ แต่ว่าบางทีในช่วงเวลากลางคืนน่ะ มันมีเรื่องที่ทำให้เขาแอบเครียด อยากรู้จังเครียดเรื่องอะไรนะคะ เจ็ดเหรียญ อา นะคะ จริงๆแล้วคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานมากๆนะคะ แต่บังเอิญนะคะ กลับกลายว่าเขาอาจจะมาตกหลุมรักคุณนะคะ โดยเสน่ห์คุณน่ะมันดึงดูดมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าต้องคิดหนักเหมือนกันว่าแบบ ปกติอะเขาเป็นคนที่อยู่คนเดียวแล้วแบบเป็น เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงลันลา เออ ไม่อยากมีคู่อะ แต่วันหนึ่งอะเสน่ห์คุณมันดึงดูดจนแบบ เฮ้ย จะต้องลงไปเล่นในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่รีบนะ ไม่เร่ง เพราะว่าไปโฟกัสเรื่องงานเยอะเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าเขาชอบคุณเร็วกว่า คือเอาพูดง่ายๆ ปกติเขาอาจจะชอบคนยาก แต่พอมาเจอคุณอะ เออ รู้สึกชอบมาก แล้วมันทำให้เขารู้สึกกังวลนะคะ อ่า ถ้าพลังงานของคุณตรงหรือใกล้เคียง เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่าคนคนนี้ค่ะ คนที่คิดมากกังวลในความสัมพันธ์เนี่ย เขาชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยเขายังไม่อยากมีแฟนเลยอ่ะ เออ ยังรักอิสระมากๆ โอ้ my god นะคะ ยังมีตัวเลือกอีกเยอะในชีวิตที่ต้องทำ แต่ว่ามันดึงดูดอะ เออ คุณดึงดูดเขาอะ เขาก็จะต้องพยายาม เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะ แต่ว่าเสน่ห์ของคุณอะ มันดึงดูดเขาจริงๆ แม่หมอให้ค่าเสน่ห์แบบความดึงดูดของคุณอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามันบวกกับเขายังรักอิสระอยู่มากนะคะ ความพยายามแม่หมอขอถั่วเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวนะคะ รักอิสระชอบทำโน่นทำนี้อีกเยอะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ด้วยเสน่ห์ของคุณแหละมันดึงดูดเขามาก และเขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามให้ได้มา เอาเป็นว่าให้ที่ เจ็ดสิบ ละกันนะคะ เพราะว่าลึกๆเขาอาจจะเป็นคนที่ยังรักอิสระเหมือนกันเนาะ บางทีอาจจะมามาหายหายได้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยว มาดูไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณนะคะ I'm sorry เนี่ย บางทีเขาก็หายเงียบไปอยู่ในโลกของเขาเลย เขาอยากจะขอโทษ Please give me time I'm never felt this way before เขาบอกว่าให้เวลาเขาหน่อย เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร นั่นไง บอกแล้ว ตรงเป๊ะเลย I can't even look at you right now เขาไม่กล้าแม้จะทั้งมองหน้าคุณตอนเนี้ย เออ มันกลัวหวั่นไหวจริงๆคนเนี้ย no นี่ไง พยายามปฏิเสธอยู่นะ ใบสุดท้าย I lie awake thinking about our future คนคนนี้นะคะ กลัวการตกหลุมรักคุณมากๆเนาะ ก็ให้เวลาเขาหน่อยละกันเนาะ ชอบมากแหละ แต่พยายามฝืนตัวเองอยู่ เพราะอาจจะรู้สึกว่าไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน นี่ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับคำทำนายกองที่สามก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย